<Hey. S 2> สำหรับทริปนี้นะครับผง้วดเอฟซีครับผมระยองฮี <c> ้ <oughs> <c oughs> สำหรับไล่เอเวอร์เรวันนี้ผงวดเอฟซีเรา เป็นไงครับชนะชัวร์ชนะชัวร์ชนะเชวร์